ด้วยความที่ต่างคนต่างมีมงอะค่ะ จริง ๆแล้วเป็นคนฮอตด้วยกันทั้งคู่ไหมคะ
ค่ะ โอ้ยแน่นอน
นี่
แน่นอนค่ะโหตัวพ่อกับตัวแม่มาเจอกันคือตอนที่คบกันนะคะทุกคนไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเขาหรือเป็นเพื่อนหนูก็ตาหน้าไว้เลยว่าคู่มึงไม่รอด ไม่รอดแน่ๆเพราะว่าแบบเสือกับเสือมันเสือสองตัวมันมาอยู่ถ้ำเดียวกันไม่ได้
อ่ะแล้วโดยพื้นฐานเราเจ้าชู้ปะ
พี่เดนนี่เจ้าชู้กว่า
เอ้าโยนเฉยเลยเว้ยเฮ้ย
โยนเลยหนูโยนหนูโยน
ผลักมาอย่างนี้เลยอะ
หนูโยนเลย
ผมไม่เรียกว่าผมเป็น category ของผู้ชายเจ้าชู้เพราะว่าถ้าผมมีแฟนผมจะเป็นคนที่ดีมากเป็นคนที่ซื่อสัตย์มากแล้วก็
แต่ถ้าไม่มีแฟนไม่ใช่ดีมากนะ
ไม่ดีมาก
ถ้าไม่มีแฟนก็จะไม่ได้เรียกว่าเป็นคนที่ไม่เรียกว่าเจ้าชู้ไม่ได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจ
อ้าวก็ไม่มีแฟนไงใช่ไหม
ไม่มีแฟนก็ open
อืม
โอกาสต่างๆมันก็ยัง
เอางี้เคยคุยซ้อนไหมอย่างงี้
อยู่แล้วป้า
ถ้าตอนไม่มีแฟนเหรอครับ
อ่าถ้าไม่มีแฟนก็ไม่มีแฟน
พูดความจริงนะคะนี่พี่อ้อยพี่ฉอดพี่อ่านนะคะพูดความจริ
ไม่
<laughs> ไม่มี
ถ้า
งค่ะ
แฟนอาจจะคุยไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยเหรอคะ
ไม่มีแฟนมีสิทธิ์ครับถ้าไม่มีแฟนมีสิทธิ์
อ่าอ่าอ่า แต่ถ้ามีแฟนเราจะไม่คุย
ใช่ครับผมค่อนข้างจะมั่นใจ
แต่คำว่าแฟนคือต้องตกลงกันก่อนว่า
ใช่
you and me เรา in relationship เป็นแฟนกันนะ
ใช่ครับถูกต้องครับ
เสือกับสิงห์มาเจอกันได้ยังไง
เรื่องมันเกิดขึ้นว่าวันหนึ่งหนูก็ดูโทรศัพท์แล้วก็มีผู้ชายเข้ามากดไลค์รัวๆรัวๆอันนี้หนูต้องบอกไม่ได้อวดแต่เล่า
เออ
ว่าพี่เดนนี่ก็เข้ามากดไลค์รัวมากหนูก็จิ้มเข้าไปดูว่าใครหนูก็อุ๊ยตายแล้วหล่อ งั้นกดกลับก็ได้หนูก็เลยกดกลับรัวๆๆๆๆกดกลับไปบ้างวันนั้นมันเหมือนเป็น
เหมือนกัน
destiny ก็คือพี่แดนนี่เนี่ยเขาทำงานอยู่ที่ RCA
ค่ะ
แล้วหนูก็ไป RCA พอดีเป็นงานสงกรานต์ค่ะ
คือผมเป็นพิธีกรก็จะมีพวกเวทีสงกรานต์นะสนุกสนุ่กก็จะมีคอนเสิร์ตปาร์ตี้ดีเจมีภูมิเพชรจ้าอยู่เวทีนี้แดนนี่แมปอยู่เวทีนี้ก็จะเป็น
อืม อ๋อ อา ค่ะค่ะ
festival อะไรแบบนี้ครับ
แบบนั้นทีนี้เนี่ยหนูเนี่ยก็มากับ
ค่ะ
กิ๊กคนหนึ่งผู้ชายที่คุยคุยอยู่แต่ว่าแบบไม่ได้จริงจังไม่ได้เป็นอะไรกันมันด้วยความที่คนมันจะเจอกันนะคะหนูก็ให้ผู้ชายคนนั้นอะ
อ่าค่ะ
เธอไปรอเราฝั่งตรงข้ามก่อนเราลืมของไว้ที่รถ
อืม
หนูก็กลับมาเอาของที่รถ
ค่ะ
แล้วระหว่างที่เดินกลับจะข้ามฝั่งไปเนี่ย พี่แดนนี่เดินออกจะไปเอาของที่รถพอดีก็เจอกันหนูก็แบบว้ายอีผู้ชายคนนี้มากดไลค์นี่ว้ายตัวจริงมันหล่อจังเลยหนูก็บอกกับผู้จัดการว่าตายแล้วแม่มันหล่อมากเลยทำไงดีก็คุยกัน
อ๋อคุยกันเลยวันนั้นก็ได้ทักกัน
ก็คุยกันว่าเขาบอกว่าอ้าวมาเที่ยวเหรอเข้าไปในร้านพี่สิเดี๋ยวพี่ดูแลโต๊ะให้หนูคิดในใจว่าโอ้กูอยากเข้ามากเลยตอนนั้นมันหล่อเหลือเกินทำไงดีอ๋อพอดีว่าหนูอยู่กับเพื่อนฝั่งโน้นนะคะพี่เพื่อนมากันหลายคนเลยอะไรอย่างเงี้ย
อย่างนี้เรียกเจ้าชู้ไหม
หนูก็บอกว่า
สารภาพผิดนะ
หนูก็เลยบอกว่า อุ้ยพี่พอดีว่าหนูอยู่ฝั่งโน้นนะคะแบบพอดีเพื่อนมากันหลายคนเลยอะไรเงี้ยเดี๋ยวถ้ายังไงจะมาเดี๋ยวบอกนะคะอ๋อได้งั้นแลก contact กับพี่ไปสิ
อืม
ก็แลกไลน์แลกอะไรกันก็เป็นจุดเริ่มต้นของการแลกไลน์แลกอะไรกัน
ในที่สุดทั้งสองคนซึ่งเป็นเสือทั้งสองตัวมันวนกลับมาเจอกันได้ยังไง
ค่ะ เหตุการณ์แรกก็คือหนูไปทำงานแถวสุขุมวิท
ค่ะ
แล้วก็เหมือนเขามีงาน EDM
คือช่วงนั้นผมเป็นดีเจอยู่เม็ด 107
อืม
อือฮึ
ก็เลยจะมีพวกงานอีเวนต์ดีเจ งานอีเวนต์อะไรคือมันเป็นคลื่นสากลด้วยเวลามีศิลปินต่างประเทศมาผมก็จะทำสัมภาษณ์
ค่ะค่ะ อ่า
แล้วก็ส่วนใหญ่ก็จะมีบัตร VIP ticket
อ่า
ก็มีเพื่อนๆมีอะไรไปก็จะไปงานพวกนี้กัน
ค่ะ
ก็หนูก็
ครับ
โทรหา
ก็เลยชวนไปไหม
ไม่หนูก็โทรหาก่อนว่าพี่แดนนี่อยู่ไหนเขาก็บอกว่าเขาอยู่ที่ร้านนี้
อืม
หนูก็บอกว่าเขาก็ถามว่ามาไหมหนูก็ว่าโอเคโอเคเดี๋ยวขับไปพอดีวันนั้นหนูปวดคอมากเจ็บคอมากก็เลยบอกเขาว่าแบบเจ็บคอมากเขาบอกว่าอุ้ยงั้นต้องไปหาหมอแล้วเขาจะเป็นห่วงมากอะไรเงี้ยเขาบอกงั้นต้องไปหาหมอแล้วก็โอเคก็ขับรถตามกันไปหาหมอ
อืม อ่า
แล้วหนูก็บอกว่าเอาจริงๆไม่อยากกลับบ้านสภาพนี้เลยอันนี้พูดจริงๆนะคะไม่ได้อ่อยพูดจริงๆแบบไม่ได้อ่อยเลยก็คือบอกว่าแบบไม่อยากกลับบ้านสภาพนี้เพราะว่า
พี่ยังไม่ได้ว่าอะไรเลย
<laughs> ร้อนตัว ไปหน่อยเขาบอกว่าไปคอนโดพี่ไหมหนูก็ถามว่ามีแฟนอยู่หรือเปล่าเขาบอกว่าไม่มีพี่โสดอะไรอย่างเงี้ยเดินเข้าไปในห้องน้ำของผู้หญิงฉ่ำเลยโฟมล้างหน้านู่นนี่นั่นอะไรเต็มไปหมด
ผมจำไม่ได้จริงๆนะ
อ๋อเหรอจำ
โฟม
จำไม่
ไม่ได้
ล้างหน้าโอ๊ย
ได้นะอันนี้จำไม่ได้นะ detail นี้
นู่นนี่นั่นฉ่ำไปหมดหนูก็แบบอีนี่เล่นแง่ละหนูก็เลยโอเคไม่เป็นไรก็ออกมาเสร็จเขาก็ทำข้าวต้มมาวางไว้ให้
อื
หนู
อืม
ม
ก็แบบอุ้ยน่ารักจังเลยอ่ะเขาบอกว่ากินข้าวต้มนะแล้วเดี๋ยวจะได้กินยาอ่ะเดี๋ยวไปอาบน้ำนะแล้วก็ใส่ชุดพี่แล้วก็เราก็นอนก็ได้อะไรเงี้ยหนูก็โอเคโอเคได้ค่ะขอบคุณนะคะก็นอนไปสักพักหนึ่งก็ตุ๊บตับตุ๊บตับเป็น
อืมอืม
one night stand เกิดขึ้น
อืม
ก็หนูก็คิดว่าโอเคแหละเดี๋ยวพรุ่งนี้เขาคงโทรหาเพราะเรามันแบบตัวแม่อยู่แล้วเนาะเราก็ปกติไม่เคยมีผู้ชายคนไหนเทเรามาก่อนในชีวิตรอวันหนึ่งก็ไม่โทร2
อืม อ่า
วันก็ไม่โทร3 วันก็ไม่โทรหนูก็คิดในใจโหอีนี่มันหน้ามาก
นี่จำไม่ได้เลยอ่ะไม่มีอะไร
เนี่ยพอพูดมาปุ๊บเริ่ม remind มาแล้วเริ่ม
ไม่โทร
remind มา
เลยค่ะไม่โทรเลยค่ะพี่อ้อยพี่ฉอดแบบมั่นหน้าสุดๆแบบไม่โทรเลยหนูก็แบบไม่โทรฉันก็ไม่โทรก็ไม่โทรก็ไม่
อ่า
แปลว่าเทจริง
อะไร หนูเทหรืออะไรเล่าสิเธอทำไมถึงไม่โทร
จำไม่ได้นะ
เธอมั่นไงเธอมั่นใจว่าแบบฉันหล่อเดี๋ยวก็ฉันก็มีผู้หญิงโทรมา
จำไม่ได้แปลว่ามีเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นในชีวิตบ่อยๆ
ใช่
<laughs> นี่แหละผมต้องคอยหันมาฝั่งนี้
ใช่ใช่ใช่
<laughs> เดี๋ยวดูทางนั้นอีก
เสร็จแล้วไอ้ one night stand มันก็มีเกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งเราก็วันนั้นหนูก็ไปเที่ยว
ค่ะ
แถว RCA แล้วหนูก็โทรหาเขาว่าพี่อยู่ไหนเขาบอกว่าพี่อยู่แถวทองหล่อหนูก็ถามว่าเอารถมาไหมเขาบอกไม่ได้เอารถมาหนูก็บอกโอเคเดี๋ยวไปรับผู้ชายด้วยแม่หนูก็เลยวนกลับไปก็ไปรับเขาอ่ะก็เกิด
อืม
one night stand เกิดขึ้นอีกหนึ่งครั้งแล้วก็แยกย้ายกันไป
อืม
รอบนี้ก็ไม่โทรอีกเหมือนเดิมเลยทุกอย่างเหมือนเดิมหนูก็เออช่างมันไม่มีอะไรหนูก็ไปคบกับผู้ชายคนใหม่7 เดือน
อืม
โอ้
7 เดือน
ก็เรียกว่าหายเลย
หายเลยค่ะหนูก็ไปคบกับผู้ชายคนใหม่7 เดือนก็คบกันมาได้ดีมากเป็นความรักที่ดีมากจนสุดท้ายหนูมารู้ว่าผู้ชายคนนี้หลอกมีภรรยาแล้วแล้วก็มีลูกแล้ว
อื
หนูก็นอนร้องไห้อยู่ในคอนโดอยู่2
ม
วันแล้ววันนั้นก็รู้สึกว่าไม่ได้แล้วเราต้อง
ค่ะ
move on ก็เลยแบบ คิดว่าอยากไปพัทยา ตอนนั้นก็ต้องบอกว่าในไลน์เนี่ยผู้ชายเยอะมากเราก็คิดว่าแบบเรา
คือหนูเก็บ list ไว้อย่างเงี้ยเหรอคะลูก
มันมีเยอะไงค่ะแม่เราสวย
โอเคโอเคเข้าใจละโอเค
เราก็คิดว่าอุ๊ยเดี๋ยวเราลองเลือกดูว่าจะไปกับ
เราจะจิ้มซิว่าไปกับคนไหนดี
จิ้มซิไปกับใครดีอะไรเงี้ยเอ๊ะใครจะผู้โชคดีนะวันนี้เหมือนกล่องสุ่มแล้วก็เอ๊ะไปกับใครดีนะไม่รู้คิดอะไรจิ้มไปที่พี่แดนนี่หนูยังจำได้เลยว่าแคปชั่นเขาเขียนว่า
อ่าอ่าอ่า อีกแล้ว
work hard play hard
อ่า
หนูก็จิ้มไปที่พี่แดนนี่แล้วหนูก็ถามว่าพี่คะว่างไหมไปพัทยากันไหม
หนูก็เปรี้ยวอ่ะ
มันก็อยู่แล้วค่ะพี่อาจ หนูก็เลยบอกว่าเขาก็โทรกลับมาทันทีเขาก็ถามว่าพูดจริงพูดเล่นหนูก็บอกว่าพูดจริงค่ะเขาบอกว่าโอเคงั้นเราก็นัดแนะกันนู่นนี่นั่นเขาก็มารับที่บ้านเสร็จแล้วหนูก็โอเคอยู่กับเขาใน น่าจะคืนนึงคืนกว่าๆแล้วก็ไปกินข้าวกันทำอะไรด้วยกันอะไรเงี้ยหนูก็คิดว่าและเดี๋ยวมันก็คงจะจบเหมือนเดิมโดยการ
เพราะเดี๋ยวก็หายอีก
หายอีก
ที่เดี๋ยวก็หายไปอะไรเงี้ยแต่ว่าหนูก็เขียนข้อความเอาไว้ให้เขาว่าโอเคแบบหนูมีความสุขมากเลยนะที่แบบได้อยู่กับเขาโน่นนี่นั่นเขียนพอเขาออกไปจากบ้านหนูหนูก็ส่งข้อความนี้ให้เขาแล้วหลังจากวันนั้นเขาก็เปลี่ยนไปอีกคนนึงเลยก็คือลุกหนักมาก
อืม อืม
คือจีบแบบจีบจริงจังแต่หนูก็คิดว่าแบบ ไม่น่าใช่แบบคิดว่าน่าจะ
อืม
ความจำดีมากเลย
แบบเดี๋ยวก็คงไป
ความจำดีมาก
เรื่องราวดีๆเราควรจดจำค่ะคุณแอนนี่ไม่ได้จำแต่เรื่องไม่ดีนะคะ
ครับ ครับ
ค่ะ
จริงครับจริงครับ
ซึ่งในตอนนั้นเองจริงๆแล้วแดนนี่ทำไมถึงรู้สึกว่ามันเปลี่ยนเกมเปลี่ยนจากหลังจากการไปพัทยาวันนั้นแล้วรู้สึกว่าเรากลับกลายเป็นคนที่เราอยากได้ความสัมพันธ์จริงจังกับผู้หญิงคนนี้จัง
คือผมเองจริงๆก็อย่างที่บอกคือไม่ได้มีแฟน
ค่ะ
แล้วก็เอ๊ะ รู้สึกว่า พอมีเวลาที่ อยู่ด้วยกันและเข้าใจกันมันก็เหมือนมีบางอย่างที่หรือว่าจะลองคบกันดีคือบางทีผู้ชายที่แบบเป็นคนโสดเนี่ย
อืม ค่ะ
มันก็จะหวงความโสดนิดๆนะฮะ
อืมอืม
มันก็จะมีมุมนั้นอยู่แต่
ค่ะ
และจริงๆจริงๆเราเป็นคนอ่ะเขาอะบอกว่าเขากลัวเรื่องของการผูกมัด
แบบ ครับ ครับ
หรือการลงหลักปักฐานตัวเราเองจริงๆแล้วเรามองเรื่องของความรักยังไงบ้าง
ครับ คือมันอาจจะ เกี่ยวหรือไม่เกี่ยวไม่แน่ใจนะครับแต่คืออย่างพื้นเพแล้วก็ background ของแต่ละบ้านไม่เหมือนกันบ้านผมเนี่ยพ่อกับแม่
รักกันมากอบอุ่น
รักกันมาก เป็นแบบทุกวันนี้ยังดูแลจูงมือถือกระเป๋าอะไรให้กันอยู่กระดุงกระดิ่งกันอยู่
แบบพ่อแม่เขาน่ารักมากๆค่ะ
เราก็จะมีความเชื่อแบบนี้ตั้งแต่เด็กๆว่า ชีวิตสมรสต้องอยู่ด้วยกันจนแก่จนเฒ่ามีความสุขจนลูกโตเพียงแต่เราจะมีมุมที่ถ้าสมมุติว่าไม่ใช่แฟน
ค่ะ ค่ะ
ก็ อย่าเคลมนะอะไรอย่างเงี้ยเราก็จะมี space ของเรา
ค่ะค่ะ
ว่าตรงเนี้ยเราเป็น space ของเราที่เราก็ขอไว้แต่ถ้าสมมติคุณเป็นแฟนแล้วเราจะเต็มที่เราจะให้เกียรติเราจะซื่อสัตย์เราจะทำทุกอย่าง
แต่พอเดนนี่ตั้งใจจะแบบว่าจริงจังฝั่ง
ค่ะ
ครับ
นี้กับ ดูเหมือนแบบเอ๊ะไม่แน่ใจ
จริงเหรอ
หนูหนีเป็นหนังแขกเลยค่ะตอนนั้น
แต่เรารู้สึกผิดแล้วเราก็ขอโทษแต่ก็ไม่คิดว่ามันจะแบบรุนแรงและบานปลายไปขนาดนั้น
ค่ะ
หนูรู้สึกว่าเออดีแล้วที่เลิก
อะไรคือฟางเส้นสุดท้ายที่รู้สึกว่ามันไปต่อไม่ได้แล้วจริงๆ
ได้เห็นมุมที่สวยงาม เพราะรักก็คือรัก